มาพี่น้องครับ มาคั่วปลา คั่วปลาขาวน้อยครับ ปลาขะแยง ใส่ครกเลยพี่น้องครับ ใส่ครกเต็มครกเลยพี่น้องครับ ปลา 20 โลครับ ทอดจักสองรอบเด้อพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาขี้เดือดนะครับ ปลาขาว ปลาขะแยง เกล็ดจะออกนะครับ ขี้ปลาก็จะแตก แต่ว่าเราต้องไปล้างนะครับ ล้างเอาแต่โต เพื่อให้ขี้ปลามันแตกครับ ยั่วเลยครับ ดอกดินตำมาสองรอบ นี่รอบสุดท้ายครับ รอบที่สาม รอบนี้ก็พอแล้วครับ เกล็ดปลามันจะหลุดออกครับ ขี้ปลาก็จะออกนะครับ ออกทั้งปาก ออกทั้งท้องแตก ถืกสากยั่วเข้าไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องสิเอาอย่างก็ได้เด้อครับ บ่ผิด บ่สงวนสูตร <laughs> บ่มีลิขสิทธิ์ครับ เอาโลดพี่น้อง ปลาหลายๆ บ่ต้องไปนั่งคั่วเทื่อละโต มันยากครับ พอแล้วครับ นี่ครับ เกล็ดปลามันจะออก เกล็ดปลาจะออกนะครับ เกล็ดปลาจะออก เฮาไปล้างนะครับ ไปล้างสักสองน้ำแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนะครับ สะเด็ดน้ำจะค่อยเข้าเกลือนะครับ คลุกเกลือ ใส่ไหเลยบาด บ่ต้องไปคิดยากครับ สไตล์บ้านเฮานะครับ เนี่ยนะครับ ในถ้วยในชามกะละมังนี่จะมีแต่เกล็ดปลานะครับ เพราะว่าตำแล้วเกล็ดมันจะหลุด ถ้าปลาเริ่มขี้เน่านี่จะง่ายนะครับ อันนี้ปลาสดๆ ใหม่ๆ เอาขึ้นมาจากสระเลยครับ 20 โล จะตำนะครับ ตำหัวมันแตกมันมุ่นก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็บ่ต้องเอาพวกหัวพวกหยัง เอาแต่โตนะครับ ตัวใดเหลือหัวอยู่ก็บ่เป็นหยังครับ ได้คือกันนะครับ เฮ็ดปลาแดกแล้วแซ่บเป็นแซ่บครับ ปลาขี้เดิด ปลาขาว ปลาขะแยงนะครับ นี่แหละครับ วิธีถอดเกล็ดปลาของดอกดิน ในปริมาณที่หลายๆ นะครับ ใส่ครกตำอย่างเดียว เดี๋ยวตอนล้างนะครับ ดอกดินจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่าล้างจังใด ร้อนหมดแล้วครับ ขี้แตกขี้แตนหมดแล้วครับ ปลา <laughs> โอ้ย ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ที่กำลังกินข้าวอยู่ก็ต้องกราบขอโทษนะครับ ที่นะครับ เว้าเรื่องขี้ปลานะครับ ขี้ปลามันก็แตกแล้วครับ ถืก ถืกอันนี้นะครับ ตัวปลาก็จะหล่อนนะครับ ตัวปลาก็จะหล่อนขาวแกกแซกนะครับ บางตัวก็ท้องแตกนะครับ จะบ่มีขี้ปลานะครับนี่พี่น้องนะครับ จะบ่มีขี้ปลาดำๆ เด้อพี่น้อง ตัวใหญ่มันออกบ่ ก็ออกคือกันครับ เพราะว่ามันถืกทับถืกเต็งยั่วไปยั่วมา มันก็ออกทั้งปากท้องแตกแน่นะครับ เนี่ยเกล็ดนี่หล่อนดีพี่น้อง เทื่อเดียวบ่หล่อนกับพี่น้องก็ตำสองเทื่อแล้วก็บ่ยาก ปลาตัวน้อยๆ เป็นพันๆ 2,000 โต สิมานั่งคั่วทีละโตมันบ่แล้วง่ายดอกครับ นี่แหละครับ วิธีคั่วปลาของดอกดิน ก่อนสิเฮ็ดปลาร้านะครับ ปลาขาว นี่นะครับ เกล็ดออกหมดแล้วพี่น้อง เกล็ดแตกเกล็ดแตนหมดนะครับ หัวแตกหัวแตนหมดคือกันละปลาก็ได้นะครับ น้องก็สิว่า โอ้ย เฮ็ดจังซี่มันสิได้กินหลายปานใด ก็ได้กินคือเก่านะครับ หัวมูลเขาก็เอาไปให้เป็ดให้ไก่นะครับ นี่คือเกล็ดปลานะครับ ที่มันหลุดออกแล้ว พี่น้องลองไปเฮ็ดมั้งครับ แล้วล่ะครับ ในการตำเนี่ย ครก ครกกับครกปูนนี่แหละครับ โบกปูนแล้วก็มารอปูนใส่นะครับ เฮ็ดเป็นตองลองก็เป็นครกตรงละครับ บ่ต้องไปคิดยากครับ เฮ็ดง่ายๆ รอเอง แต่ว่าโบกนี่เนี่ยราคา 70 บาทนะครับ คันซื้อปูนก็สิว่าแพงอีกล่ะเนาะ เอ้า ซื้อเป็นปิ๊บสอบปูนแตกก็ได้นะครับ มาผสม สมแล้วก็รอลงใส่โบกนี่แหละครับ ยามบ่ใส่ก็ขวมไว้ครับ ตำข้าวคั่วหัวหอมได้หมดแล้วครับ พริกผงพริกป่น ถ้าอยากตำ ว่าคนซุมื้อเขาคือสิบ่ตำแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ โตปลานะครับ จะหล่อนเกล็ดเด้อพี่น้องนะครับ วันนี้เราก็ไปล้างน้ำนะครับ ตัวใดมุนจังซี่มันก็สิแตกหล่อนนะครับ บ่มีขี้ดอกพี่น้องนะครับ ก็สิเหลือแต่โตนะครับ หัวก็หลุดไปแล้วนะครับ จังซี่ก็เฮ็ดปลาแดกปลาร้าได้หมดพี่น้องนะครับ ปลาขะแยงมื้อนี้นะครับ นะครับ จังซี่ก็ออกมาแล้วนะครับ มันออกทั้งปากนี่แหละครับ <laughs> โอ้ย ใส่สากตำปานนี้มันบ่อยู่แล้วพี่น้องนะครับ ยั่วว่าซั่นเนี่ยนะครับ ดอกดินก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ ยิ่งเป็นปลาหมอนะครับ คั่วยากนะครับ จะว่าเงียงจะว่าขีบนะครับ ใส่ครกตำเลยพี่น้อง ตัวใดขังไว้ให้มันตายก็ได้พี่น้อง เนี่ยจังซี่เอามาขังไว้ พอท้องมันอืดๆ จักหน่อยนะครับ ขี้โพตรงนี้มันเต็งๆ จักหน่อย มาใส่ครกนี่ตำร่อนดีนะครับ แมงวันอาจสิมากวนแน่แค่นั้นล่ะ สร้างความรำคาญแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาไปล้างไปซ่วยออกแล้ว โตปลานี่จะขาวสะอาดนะครับ ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็ขั้นตอนนะครับ คลุกเกลือลงไห มีข้าวคั่วใส่ข้าวคั่ว มีฮำคั่วใส่ฮำคั่วนะครับ ผู้ใดสิใส่ข้าวดิบข้าวคั้นใส่กันก็ได้คือกันนะครับ เป็นปลาร้าคือกัน แต่ผมเนี่ยสิเฮ็ดนะครับ ปลาร้าฮำนะครับ โดยสิใส่ปลาขาวนี่แหละครับ นี่ฮำก็มีแล้วนะครับ นี่นะ ฮำร่อนไว้แล้วนะครับ อยู่ในกระปุกนี่ ฮำละเอียดนะครับ อุปกรณ์ก็สากกับครกนั่นล่ะพี่น้องนะครับ บ่ต้องหาเขียงหามีด นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้แล้วก็มาใส่กะละบาปูนนะครับ ฉีดน้ำล้างจังซี่แหละครับ เปิดน้ำใส่ให้โตปลาลอยขึ้นนะครับ เฮาจั่งค่อยมาช้อนเอา พวกเกล็ดนี่หยังเพิ่นก็สิติดอยู่ข้างล่างนะครับ โตปลาก็สิขาวสะอาดพี่น้องนะครับ บ่ต้องย้านว่าบ่ได้ปลาแดกนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับ ถ้าผมเฮ็ดเอง ถ้านั่งคั่วเทื่อละโตก็บ่ไหวนะครับ เจ็บหลังปวดแอว พี่น้องเบิ่งแล้วอยากเฮ็ดอยากทำตามนะครับ ยิ่งเป็นปลาเข็งนี่เนี่ยแฮงจะดีพี่น้องนะครับ นวดเข้าไปพี่น้อง หัวก็บ่มุ่นได้ปลาเข็งนะครับ นี่ท้องแตก ขี้โพแตก เกล็ดหลุดเกล็ดลุ่ยไป ล้างแล้วก็ใส่ฝาชีหรืออีหยังที่ห่างๆ กระต่ากระบุงนะครับ ใส่ไว้ให้สะเด็ดน้ำจะค่อยคลุกเกลือนะครับ ก็สิได้ปลาร้า ถ้าบ่สะเด็ดน้ำเอาไปเฮ็ดปลาร้าแล้วมันจะเป็นปลาร้าโหน่งนะครับ จะบ่แซ่บ บางคนก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับ เน่าไปเลยนะครับ จะบ่ได้กิน ส่วนดอกดินเฮ็ดจนชิน สามารถที่จะเฮ็ดกินได้นะครับ ง่ายๆ สบายสไตล์ดอกดินนะครับ ในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดกินก็เป็น กินเองได้ เฮาก็บ่ต้องได้ซื้อเพิ่นละครับ ปลาร้า เฮาอยากได้รสชาตินัวกลมกล่อมนะครับ มีความหอม เฮาก็คั่วฮำให้หอมๆ นะครับ เป็นสีเหลือง เวลาปลาร้าเป็นแล้วเนื้อปลาก็จะแดงนะครับ เข้ากับเกลือดีนะครับ ไว้ครบปีแล้วเอามากินแซ่บเป็นแซ่บพี่น้อง นี่แหละครับ ดอกดินก็จะเฮ็ดจังซี่นะครับ ถ้าได้ปลาหลายๆ ถ้าส่วนน้อยโล 2 โลเป็นหยังพี่น้อง นั่งคั่วนั่งถอดเกล็ดได้นะครับ ถ้าหลายๆ เป็น 20 30 โลก็ใส่ครกตำโลดครับ เพื่อให้ได้ปลานะครับ เฮาบ่ต้องมานั่งคั่วแต่ละโต แต่ 20 30 โล ปลาก็จะเป็นพันๆ โตนะครับ เฮาก็บ่ไหวหรอกครับ สิไปนั่งคั่วแต่ละโต เพราะว่าปลามันโตน้อย ใส่ครกตำอย่างเดียวพี่น้อง ล้างแล้วซาวแล้วนะครับ ล้างจักสองน้ำให้สะอาดนะครับ ปลาก็จะสะอาด เฮาไปผึ่งไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำ เข้ากระบวนการเทลงกะละมังบึบ ซาวเกลือนะครับ ห้ำขั่วไว้พร้อม ส่งเข้ากันเลยพี่น้อง เอามือส่งบ่ได้ ปลาขะแยงมันหลายก็ใส่ทัพพี หรือถ้วยหรือจานก็ได้ ส่งเข้าไปพี่น้องเอ้ย นะครับ ก็จะได้ปลาร้า ดอกดินจะเอาน้ำใส่ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เพื่อสิให้ได้นะครับ เนื้อปลา แต่ถึงขั้นตอนนะครับ ซาวเกลือ ดอกดินจะมาซาวเกลือนะครับ ขั่วห้ำขั่วอิหยังไว้เรียบร้อยนะครับ ดอกดินก็จะมาซาวเกลือให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ วิธีการเฮ็ดปลาร้าของดอกดินนะครับ แต่ละคนก็มีเทคนิคในการเฮ็ดปลาร้าถอดเกล็ดที่ต่างกันออกไป ดอกดินใส่ครกนวดอย่างเดียว ตำอย่างเดียว เกล็ดก็ออกนะครับ นี่นะครับ เหลือแต่เนื้อปลาเด้อพี่น้อง เนี่ยนะครับ ส่วนขี้โพน ส่วนขี้นี่ก็ออกทั้งปากแน่ ออกทั้งเหงือกแน่ เพราะว่าถืกสากนวดนะครับ พี่น้องก็บ่ต้องไปซีเรียสว่ามันสิมีขี้มีหยังขมนะครับ จังซี่ก็สิแตกนะครับ ขี้ปลาขี้หยังก็จะออกมานะครับ บีบนี่บ่มีขี้เด้อพี่น้องนะครับ พี่น้องลองเฮ็ดมันก็แล้วกันนะครับ บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่เบิ่งมาแล้วชอบก็กดไลค์ให้กับดอกดินนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดอกดินด้วยนะครับ กดกระดิ่งดำไว้เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือน ครับพี่น้อง คนปลาแดกครับ หลังจากใส่ครกตำล้างแล้วเรียบร้อย ใส่เกลือเข้าไปพี่น้อง เค็มบ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง ปลาร้า ถ้าบ่พอเกลือละเน่า นี่ค่ะ ห้ำก็ขั่วแล้ว ขอให้เค็มอย่างเดียวพี่น้อง ขอให้พอเกลือ ถ้าบ่พอเกลือเน่า ปลาแดกกะโตสิบ่แข็งแล้วก็บ่แดงนำครับ ถ้าพอเกลือนี่แซ่บบ่เป็นแซ่บ บ่ต้องนวดเด้อพี่น้อง เพราะว่าครกนวดแล้วนะครับ ดอกดินใส่ครกตำแล้ว ดอกดินจะเอาห้ำนะครับ ผสม นี่นะครับ ซาวเกลือเรียบร้อยพี่น้อง ดอกดินบ่ได้นวดเด้อครับ เฮ็ดปลาร้าบ่เคยนวดครับ บ่เคยคั้นโตปลา ขอแต่ซาวเกลือให้ได้ เรียบร้อยพี่น้องนะครับ บ่ต้องคั่วขี้ ใส่ครกตำอย่างเดียว ตอนท้ายแล้วครับ ส่งห้ำแล้วครับ เอาห้ำใส่แล้ววะพี่น้อง ห้ำใส่แล้วก็เอาใส่ไห ก็ถือว่าจบขั้นตอนในการเฮ็ดปลาร้าของดอกดินนะครับ โดยที่บ่ต้องนะครับ นั่งคั่วทีละโต ใส่ครกนะครับ ตำเลยพี่น้อง นี่แหละครับ ดอกดินเฮ็ด พี่น้องสิเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนจะเอามาตำนะครับ พี่น้องควรจะล้างนะครับ พวกเศษหญ้า พวกขี้ฝุ่น เศษหญ้าใบไม้ออกให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ให้เหลือแต่โตปลา เวลาเฮาไปล้างนะครับ พวกหยังเหงื่อจั่งบ่ <coughs> ล้างออกยากนะครับ เฮาล้างตอนบ่ทันได้ตำนี่ดีที่สุดพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่มารับชมจนจบคลิป พ้อกันคลิปหน้าว่าสิมีหยังมานำเสนอนะครับ คุณผู้ชมทุกๆ ท่าน สวัสดีครับผม